ตอนนี้ก็กำลังเดินตามพี่อาร์มไปนะ พี่เป็นเป็ดเล็กทุกคน พี่อาร์มเป็นของจริงนะทุกคน ตัวเหลืองๆเลย สงสัยกินมาม่าเยอะแน่นอน นี่ ตรงนี้มันคุ้นๆ จะได้เล่นโกโกวาแล้วหรอ โกโกวา โกโกวาที่หนูอยากได้ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ จะลงงั้น จะเล่นน้ำเหรอพี่ นี่ โอ้ย แหลกมาก อ๋อ ให้มากดวงเวียนด้านหลังพระเจ้า พระเจ้าสุด อันนี้อะไร The King of อะไร อ๋อ ให้เลื่อนไป อันนี้ไปหาเคี้ยว เคี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมเนี่ย ได้ครับ เรียบร้อยไหม ผ่านไหม ถืออันนี้ คือสูตร สูตรอะไร โอ้ คือสูตรไม่ให้มันแบบว่ายขึ้น แต่ว่ามาอยู่อะไรในน้ำเนี่ย ทำไมไม่ไปรีบเลยเนี่ย โอ้ อันนี้ยากหน่อย โกโกวาเหรอ โกโกวาโกเซ เอามามามากิน ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือตัวอะไร โอ้พระเจ้าสุด อย่าบอกว่าโกโกวานะ แล้วโกโกวาเหรอ คุณคุณแฮะ ชัวร์ สุด เฮ้ย จะพาพี่ไปเล่นโกโกวา ลงไปเลยนี่ เฮ้ย โกโกวาเหรอ เฮ้ย จริงด้วย โกโกวา มองไม่เห็นอะ เอ๊ะ ข้อเสียคือมองไม่เห็น ไม่เห็นหุ่นมองไงก็ไม่เห็น เอื้อตาย ตอนฉากตายเพิ่งมาเห็นหนอ ว่าไปแล้ว